อ่าเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหมีแบบว่าไปให้คนดูได้เห็นด้วยนะฮะกรรมการบอกฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน <laughs> เออใครจะเป็นคนตอบคำถามดี ได้เลยครับผมเชิญเลยครับ
จากคำถามนะคะก็คือสำหรับดิฉันนะคะ ไม่ว่าจะด้วยด้ายแดงหรือว่าโชคชะตาอะไรก็ตามนะคะ ฉันได้เลือกแล้วค่ะ ว่าท่านไฮคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ฉันอยู่เคียงกันตลอดไปค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณจะเป็นของผมตลอดไป
ฉันมีคำถามค่ะ ท่านไฮอยากจะอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ
รักท่านไฮนะคะ
ครับ
ครับผมโอ้โหเป็นกำลังใจให้นะครับกับคู่ที่เก้านะครับผมขอบคุณมากครับ และก็